สวัสดีค่ะร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำทุกวันเช่นเคยนะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ ทางร้านจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะบ่ว่าจะเป็นพานยกร่องพานขุดมันนะคะ หรือว่าริปเปอร์นะคะ หรือว่า โรตารี่นะคะ จอบหมุนนะคะ จอบปั้นดินนะคะ ทางร้านก็มีจำหน่ายนะคะ ทางร้านจำหน่ายรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ รถไถมือสองนะคะ ทางร้านจำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ จำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ อ่ะ มากันที่อุปกรณ์ต่อพ่วงนะ อุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นแรกของเรานะคะ จะเป็นนะคะ ผานขุดมันนาซ่านะคะ ราคาอยู่ที่10,000นะคะ14,500 บาทนะคะ14,500 บาทนะคะอ่ะมาต่อกันที่นะคะ ผานขุดมันนะคะปอเสรีราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะคะ 13,500 บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ฐานขุดมันเหน่งนะคะ ฐานขุดมันเหน่งราคาอยู่ที่ 10,000นะคะ 14,500 บาทเช่นกันนะคะ ลูกค้ามักรุ่นใดยี่ห้อใดก็มาเลือกมาชมกันได้นะคะ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะ ผานขุดมันอ่ะมาต่อกันที่ผานขุดมันนะคะ สยามนะคะ ผานขุดมันสยามสโตล่าตัวนี้มีนะคะ หนวดกุ้งให้พร้อมนะคะ เป็นใบ 22 นะคะ ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะคะ 14,500 บาทนะคะ อ่ะมาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นผานยกร่องนาซ่านะคะใบ 22 นะคะ ราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะคะ 18,500 บาทนะคะ ลูกค้านะใบ 22 นะคะ ขนาดความกว้างนะคะของโครงนะคะอยู่ที่เมตร60นะคะ อ่ะมาต่อกันที่นะคะ ผานยกร่องปอเสรีใบ 24 ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะคะ 19,500 บาทนะคะ ขนาดความกว้างนะคะของปอเสรีนะคะอยู่ที่1เมตร80เซนนะคะเมตร80นะคะลูกค้านะ ของปอเสรีนะคะสิเป็นเหล็กฉากประกบกันนะคะ แต่ถ้าเป็นของนาซ่านะคะ จะเป็นเหล็กกล่องนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้ามักรุ่นใดยี่ห้อใดก็มาเลือกมาชมกันได้เลยนะคะ มาต่อกันที่นาซ่าใบ 24 กันบ้างนะคะ ใบ 24 ราคาอยู่ที่นะคะ 19,500 บาทนะคะ ขนาดความกว้างนะคะของนาซ่านะคะอยู่ที่นะคะใบ 24 นะคะ เท่ากับนะคะความกว้างของโครงใบ 22 นะคะ คือเมตร60นะคะ เมตร60นะคะ ใช้เป็นโครงเดียวกันนะคะ แตกต่างแค่ใบนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานยกร่องนะคะของเหน่งนะคะเหน่งใบ22นะคะเหน่งจะผลิตแค่ใบ22ออกมาเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะราคาอยู่ที่นะคะ 18,500 บาทนะคะ 18,500 บาท ความกว้างของโค้งอยู่ที่1.60 เมตรเช่นกันนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นนะคะ ริปเปอร์เหน่งนะคะของค่ายเหน่งนะคะ ของค่ายเหน่งนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่นะคะ 19,500 บาทนะคะ 19,500 บาทนะคะความกว้างของโค้งนะคะอยู่ที่1.8 เมตรนะคะลูกค้านะ นี่ค่ะเป็นริปเปอร์สี่ขานะคะลูกค้านะ เป็นริปเปอร์สี่ขานะคะตัวนี้สิเป็นเหล็กรางนะคะลูกค้านะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กรางนะคะ มาต่อกันที่นะคะโรตารี่สยามสโตล่านะคะราคาอยู่ที่นะคะ1.6 เมตรนะคะราคาอยู่ที่ 48,500 บาทนะคะ 48,500 บาท1.8 เมตรอยู่ที่นะคะราคานะคะ 56,500 บาทนะคะ โชคชัยนะคะ โชคไซนะคะ1.6 เมตรนะคะอยู่ที่ราคานะคะ 48,500 บาท1.8 เมตรอยู่ที่ 56,500 บาทเช่นกันราคาเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้นะคะจะเป็นนะคะโตตัดหญ้านาซานะคะขนาดเมตรยี่นะคะราคาอยู่ที่ 28,500 บาทนะคะตัวนี้นะคะสิสามารถเปิดท้ายได้นะคะ ตัวนี้จะเปิดท้ายได้นะคะ ของนาซานะคะจะเป็นเหล็กขนาดหนานะคะ ขาสกีหนานะคะลูกค้านะหัวเกียร์ขนาดใหญ่นะคะรับประกัน6เดือนนะคะรับประกัน6เดือนนะคะราคา 20,000 นะคะ 8,500 บาทนะคะ มาต่อกันที่นาซาขนาด1เมตรนะคะตัวเล็กตัวจิ๋วของเรานะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 25,500 บาทนะคะใส่รถหน่อยได้นะคะ B24 B27 นะคะ ใส่ได้นะคะลูกค้านะ ตัวนี้นะคะขนาด1เมตรของนาซาไม่สามารถเปิดท้ายได้นะคะลูกค้านะบ่สามารถเปิดท้ายได้นะคะ มาต่อกันที่นะคะ ผานสี่นาซานะคะผานพวน4ใบของนาซานะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 40,000 บาทเป็นใบ 22 นะคะ ลูกค้านะ เป็นใบ 22 นะคะอ่ะมาต่อกันที่นะคะผานพวน 5 ใบนะคะ ใบ 22 ของสยามนะคะ ราคาอยู่ที่ 35,500 บาท แต่ถ้าเป็นใบ 24 นะคะผานพวน 5 ใบนะคะ ของสยามนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 41,000 บาทนะคะอ่ะมาต่อกันที่นะคะ ของนาซานะคะผานพวน5ใบใบ 22 นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 36,500 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นใบ 24 ผานพวน 6 ใบนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 40,000 นะคะ 3,500 บาทนะคะ 43,500 บาทนะคะอ่ะมาต่อกันที่นะคะ เครื่องสางใบอ้อยนะคะ ของตาช้างมือสองนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ลูกค้านะ ราคาอยู่ที่ 18,000 บาทนะคะ 18,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ อ่ะมาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะถังทำรุ่นนะคะของนาซานะคะ หรือว่าถังใส่ปุ๋ยของนาซาใบมีด6ใบมีดนะคะ ใบมีด6ใบมีดนะคะจะเป็นพานซับนะคะ ลูกค้านะ รุ่นนี้สิเป็นพานซับ6ใบนะคะ ราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ 35,000 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะมาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะตัวตัดหญ้าของ KPD นะคะ เมตร20สิอยู่ที่ราคานะคะ 25,500 บาท เมตร40สิอยู่ที่ราคา 26,500 บาทนะคะอ่ะมาต่อกันที่ตัวตัดหญ้าสยามสโตล่าขนาดเมตร40นะคะ ราคาอยู่ที่ 28,500 บาทนะคะ มีหัวเกียร์ขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้านะ ของสยามนะคะ เปิดท้ายไม่ได้นะคะ เหล็กหนาอย่างดีนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้ามักรุ่นใดยี่ห้อใดก็แวะเวียนเข้ามาชมกันได้เลยนะคะมาต่อกันที่นาซานะคะ ราคานะคะ เมตร40อยู่ที่ราคา 29,500 บาทนะคะ 29,500 บาทนะคะ สามารถปรับขาสกีสูงต่ำได้นะคะ นี่ค่ะ ปรับขาสกีสูงต่ำได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้ามักนะคะ ตัวนี้เปิดท้ายได้คือกันนะคะ เหมือนกับเมตร20นะคะ เปิดท้ายได้นะคะ ราคา 29,500 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะมาต่อกันที่เมตร20ของสยามนะคะ ราคาอยู่ที่ 27,500 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดท้ายไม่ได้นะคะ ของสยามสโตล่านะคะ จะเปิดท้ายบ่ได้คือของหน้าสารนะคะ ราคาอยู่ที่ 20,000 นะคะ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ เมตร20นะคะ มาต่อกันที่เมตรหนึ่งนะคะ ขนาด 1 เมตรนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ 24,500 บาทเท่านั้น 24,500 บาทนะคะ ของสยามสโตล่านะคะ อ่ะมาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะโรตารี่นะคะของนาซาทั้งแถวนะ มีตัวนี้ 2 ตัวแล้วก็แถวนั้น 2 แถวนะคะ เป็นของนาซานะคะ เมตร 6นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 48,500 บาท เมตร 8อยู่ที่ราคา 56,500 บาทนะคะ ของนาซา80 เซนของนาซาราคาอยู่ที่ 37,500 บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะมาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรตารี่นะคะของฟาร์มาเทคนะคะ ขนาดเมตร 90นะคะ ราคาจะอยู่ที่นะคะ เมตร 90 ราคาอยู่ที่ 69,500 บาทนะคะ เมตร 8อยู่ที่ราคา 59,500 บาท เมตร 6นะคะของหน้าของสยามนะ ขออภัยค่ะ ของฟาร์มาเทคนะคะ เมตร 6จะอยู่ที่ราคานะคะ 49,500 บาท ขนาด 2.06 เมตรนะคะ ราคาจะอยู่ที่นะคะ 71,500 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ อยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะก็ติดต่อสอบถามมาที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์นัดสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่เบอร์นะคะ 062-543-8297 นะคะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ อัปเดตให้ดูทุกวันนะคะ อัปเดตสินค้าให้ดูทุกวันนะคะ ลูกค้านะวันนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ